เฮารู้ตัวบ่ เฮาได้อยู่กับ อิหยังแน่ ที่อยู่ทำความรู้จักกับอิหยังแน่ รู้อะไรบ้าง โดยเฉพาะ ส่วนมาก สัตว์โลกทั้งหลาย เขาก็จะอยู่ นอกตัว อยู่นอกตัว บ่อยู่ในตัวได้อยู่นอกตัว อยู่ภายนอกของตัวเอง คือไปอยู่กับความเห็นภายนอก บ่รู้ตัวเจ้าของบ่รู้ตัวตัวพร้อมนะความหมายอย่าจะว่าบ่รู้ตัวเด้มันสิว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ความหมายที่ว่าบ่รู้ตัวนี่คือบ่รู้ตัวตัวพร้อม บ่มีสติสมาธิตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันบ่รู้ตัวตัวพร้อมไปรู้อยู่ภายนอกคือบ่รู้ตัวเจ้าของความหมาย มันจะว่าจั่งซั้นจั่งซี้ มันจะว่าบ่เข้าใจ เมื่อเฮาอยู่ภายนอกแล้วเฮาบ่รู้ตัวเจ้าของแล้วนี่ โอปยโกน้อมเข้ามาใส่ตัวว่าเราทำอะไรอยู่เรารู้อะไรอยู่นะความหมายวกเข้ามานี้วกเข้ามาไกลๆเนี่ยออกไปแล้วก็วกเข้ามานะความหมายนะ เพื่อจะทำความเข้าใจกับผู้ฟังให้ได้เข้าใจในการฟังนะ ทำให้เกิดอานิสงส์เกิดความรู้เกิดปัญญานะความหมายนะ เมื่อเราไม่มี ความรู้ตัวทั่วพร้อมไม่รู้ตัวทั่วพร้อมแล้วเนี่ยเราบ่รู้อยู่ภายนอก เรามีประโยชน์อันใด มีประโยชน์ ก็อยู่มีประโยชน์แต่ภายนอก ก็คือมีประโยชน์อยู่กับรูป สร้างหยังกะ สร้างอยู่ภายนอกกะสร้างเพราะรูปเนาะ สร้างหยังในเวทนา แม้ว่าสร้างเวทนา จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม ก็ต้องเอามาบำรุงเวทนานะ สร้างสัญญาอันใดก็ไปบำรุงสัญญาใช่ไหม บำรุงสัญญาแบบไหนไปบำรุงเวทนาแบบไหน เจ้าว่ามีเจ้าอยากให้มีมันก็มีแม่นบ่ล่ะ ให้เจ้าเข้าใจเด้จะบอกมั้ย คำว่าเวทนาเนี่ยคือความอยาก ก่อนจะได้อยากว่าต้องเหนื่อยซะก่อนน่ะนะต้องทำซะก่อนต้องเฮ็ดซะก่อน ทำอะไรอยู่นะความหมายเด้ลึกเด้มันลึกเด้ ทำหยังอยู่ ทำเพื่อหยัง ทำเพื่อรูป ทำเพื่อเวทนาทำเพื่อสัญญาสังขารวิญญาณ ทำ โยกับรูปรูปขันธ์นามขันธ์บ่ บัดนี้เจ้าสิเฮ็ดเหนื่อยปานใดก็สร้าง คันจะได้มาเจ้าก็สิเศร้าเหนื่อยล่ะ เศร้าเหนื่อยตอนจะได้หั่นล่ะ เมื่อสิ่งนั้นหายไปแล้วจะหมดไปแล้วเนี่ย มันก็เป็นทุกข์เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ว่าพระองค์บอกว่าเธอทำอะไรอยู่เธอรู้อะไรอยู่ แต่ถ้าเธอรู้ปัจจุบันนั้นน่ะ รู้ปัจจุบันเนี่ย ก็รู้ตัวทั่วพร้อม รู้ตัวทั่วพร้อมมันรู้ตัวหยัง บัดนี้รู้ตัวหยังเนี่ยฟังคักเด้ รู้ตัวอะไรหนึ่งรู้ตัวรูป รูปเจ้าของเป็นรูปเป็นตัวเป็นตนมอนะความหมายว่า สองถ้าเป็นตัวเป็นตนถ้ารู้ตัวว่ารู้ตัวว่าตัวเป็นตัวเป็นตนเฮาละตัวเดียวว่านะ เนี่ยมันเป็นอย่างเสีย ความหมาย ของการ รับรู้ รับฟัง รับรู้รับฟังรับความเห็น เข้ามาเกิดปัญญา มันเป็นอย่างซี่มันรู้อย่างซี่ เพราะอะไรถ้ารู้ตัวเท่าพร้อมแล้วเนี่ยรู้ตัวเท่าพร้อมแล้วว่างตัวแล้วเนี่ย มันก็จะรับรู้ทุกอย่างบัดนี้เพราะวันว่างตัวเลยเด้ ว่างตัวแล้วมันว่างจากตัวเลยเด้ มันรู้ทุกอย่างมาเลยรู้อะไรแบบรู้ความไม่มี เพราะมันไม่มีตัวตน หูมีมันก็เป็นตัวนอกซะตามีก็เป็นตัวนอกซะจมูกลิ้นกายใจภายนอกมันมีตัวเป็นตัวนอกซะแต่ใจภายในมันไม่มีตัวตนมันว่างอยู่นะแต่มันรู้อยู่รู้อย่างรู้เพราะว่ามันว่าง ว่างเพราะมันไม่มีตัวตน อันนี้เป็นธรรม คันตาเฮาบ่เข้าใจนี่ คันตาเฮาบ่รู้ตัวนี่ คันตาเฮาบ่มีปัจจุบันนี่ คันเฮาบ่มีสติสมาธินี่มีความตั้งมั่นรู้ตัวถ้าพร้อมอยู่นี่ มันก็ยากคือว่า ยากสิเข้าใจยากสิรู้ ยากสิเห็น เพราะฉะนั้น การเรียนรู้ในการปฏิบัติเนี่ย ต้องทำเข้าใจว่า ในบัดนี้เธอทำอะไรอยู่เธอรู้อะไรบ้างนะความหมายอันนี้คือที่เหตุปัจจัย ที่สี่เฮาเนี่ยทำความเข้าใจกับ ปัญญาที่ว่าเฮาฮู้อีหยังแน่ ว่าเฮาฮู้ เฮาฮู้แต่ตัวนอกเฮาฮู้ตัวในหรือว่าเฮาฮู้ รู้ตัวตัวพร้อม รู้ตัวตัวพร้อมแล้วว่างตัวเนี่ยว่างตัวใดเนี่ยว่างจังได นั่นคือการศึกษาเพื่อจะให้เกิดปัญญานะ ให้เฮาได้เข้าใจ จะว่าโอ้ยน้องตาเว้าจังซั่นจังซี่ ก็แม่น ตาก็ตายอมรับเด้ ยอมรับว่า ซุมื้อนี่หลวงตาบ่ว่า มันเว้าคือเก่าบ่ได้นะ เพราะว่าของเก่าเนี่ยนะ มันเป็นขันธ์ มันเป็นรูปขันธ์นามขันธ์ของเก่ามันเป็นรูปขันธ์นามขันธ์แล้วมันเป็นทุกข์จักสิเว้าเฮ็ดหยังเป็นทุกข์ความทุกข์เนี่ยนะ คำว่าการกระทำต่างๆนี่คำว่าเสียไปเอาบุญนี่นะก็ยาก ทุกข์เพราะบุญนะ คันจะไปสร้างความบ่ดีก็ทุกข์เพราะบาปมันนะ การละสร้างความเข้าใจว่าเธอทำอะไรอยู่ในปัจจุบันนี้คือให้รู้ตัวแล้วพร้อมแล้วก็ว่างเฉยอยู่นะอันนี้คือธรรมพระศาสดาอันนี้คือธรรมพระบรมศาสดาที่เพิ่น ว่างไว้ให้เฮาเดินทางว่างไว้ให้เฮาย่างว่างไว้ให้เฮาก็รู้ว่างไว้ให้เฮา ได้ศึกษาให้เกิดปัญญาคือพระองค์ แล้วเฮาจะได้เข้าไปสู่ ความหมายว่าเข้าไปสู่ว่าการละว่าง ให้วางตนเพื่อจะเข้ามรรคสู่มรรคสู่ผล สู่พระนิพพานน่ะนะความหมาย เอาเส้นเมียก่อนเนาะ หน่อยๆเข้มๆ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะชมิสตุสัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปรณโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิ
ติโย วิวัจจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสานิจังพุทธปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง